สวัสดีค่ะ วันนี้มีหัวข้อนำมาเสนอ คำว่ากตัญญูกำลังค้ำคอคนรุ่นใหม่ เมื่อลูกต้องแบกโลกทั้งใบของพ่อแม่ สังคมไทยกำลังเผชิญปัญหาความไม่สมดุลของจำนวนผู้สูงอายุกับคนรุ่นใหม่ จึงถูกคาดหวังให้เป็นที่พึ่งสุดท้ายของพ่อแม่ ท่ามกลางปัจจัยบีบคั้น และการถูกตั้งคำถามถึงความกตัญญูทำให้พวกเราเจ็บหนัก เป็นข่าว Talk of the Town ในกรณีข้อพิพาทของดาราสาวยอดนิยมและแม่แท้ๆของตัวเอง ที่ดูเหมือนเป็นแม่จะทำหน้าแบบอำนาจเบ็ดเสร็จ อยู่ไม่น้อยในการควบคุมชีวิตลูกสาว ผู้เป็นกระแสรายได้หลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัว รวมถึงการเข้าไปมีอิทธิพลในสายสัมพันธ์ของลูกสาว ที่มีแนวโน้มจะทำให้ปริมาณงานบันเทิงลดลง และต้องแบกรับภาระหน้าที่รับผิดชอบไว้เพียงผู้เดียว เป็นดาราก็อย่าหวังว่าทุกอย่างจะไหลลื่นไปหมด เพราะต่อให้เป็นคนธรรมดาอย่างเราๆ ก็ถูกครอบครัวคาดหวังไว้สูงลิ่ว สวนทางกับความเป็นจริงของสังคม บีบคั้นเราให้เผชิญหน้ากับทางเลือกที่น้อยนิด อย่าเสียใจไปเลย คุณไม่ได้รู้สึกคนเดียว อาจมีหลายๆคนเจอปัญหาเช่นนี้ เชื่อว่าเราทุกคนปรารถนาให้พ่อแม่มีสุขภาพชีวิตที่ดีกันทั้งนั้น ในฐานะลูกหลานที่ถูกเลี้ยงจนเติบใหญ่ได้ขนาดนี้ก็ผลาญพลังกิโลแคลอรี่ไปพันล้านหน่วย และเงินจำนวนไม่ต่ำกว่าเจ็ดหลัก เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม การทดแทนบุญคุณก็เป็นรูปแบบจัดการทางสังคมที่ใครๆก็พึงปฏิบัติ และการถูกปลูกฝังความกตัญญูตั้งแต่วัยเด็กทำให้คุณไม่สามารถมองข้ามพ่อแม่ไปได้ แต่ปัจจัยทางสังคมสวนทางกับทรัพยากรที่มี ชีวิตไม่เคยง่ายเหมือนแต่ก่อน ต่อให้คุณวิ่งหัวหมุนรับงานฝืนเป็นร้อยๆ ก็ไม่เพียงพออยู่ดี เรากำลังเผชิญหน้ากับสังคมผู้สูงอายุแบบเต็มขั้น ที่น่ากลัวคือเราแทบไม่มีการเตรียมแผนไว้ในระยะยาว ผู้สูงวัยไม่ได้เตรียมแผนการเงินไว้สำหรับภาระเกษียณอายุ ไม่มีการบริหารจัดการรายได้และทรัพยากรในขณะที่ยังมีแรง ภาระจึงต้องตกไปที่การฝากความหวังให้ลูกหลานเลี้ยงดู โดยใช้อิทธิพลของคำว่ากตัญญู บีบให้คนรุ่นใหม่ไม่มีทางเลือกมากนัก และการที่คุณเป็นลูกคนเดียวในครอบครัวขนาดใหญ่ ภายใต้ระบบเศรษฐกิจอันฝืดเคือง ถ้าไม่มีโชคจริงๆ คุณไม่มีทางเลี้ยงคนที่บ้านได้เพียงพอ หากยังคงดันทุรังทำงานคนเดียว ความกตัญญูที่รู้อยู่เต็มอก แต่ทำให้ไม่ได้จริงๆ กลายเป็นความวิตกกังวลของหนุ่มสาวปัจจุบันที่ต้องพยายามสร้างความก้าวหน้า แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ความกตัญญูรู้คุณเป็นสิ่งที่ดีไม่มีใครเถียงแน่นอน มันดีต่อสุขภาพจิตและสุขภาพใจ มันช่วยกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่การที่ถูกปลูกฝังจากการเลี้ยงดูด้วยฐานความเชื่อของคำว่ากตัญญู กตัญญูต่างจากการติดหนี้ เป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่พ่อแม่หลายครอบครัวมองลูกเป็นการลงทุนระยะยาว เป็นสินทรัพย์ที่มีราคา มีสินสอดในราคา หกสับซึ่งล้วนต้องการภาระคืนทุนในภายหลัง ทำให้ลูกหลานที่รู้สึกถึงภาระเป็นหนี้ทางใจ ที่ต้องทดแทนไปมาเป็นสภาวะถาวร ใครช่วยมาต้องช่วยกลับ ต่อให้เขาร้ายแค่ไหนก็ตาม แต่หากคุณสับสนระหว่างกตัญญูกับการเป็นหนี้ คุณจะต้องเหนื่อยกว่าเดิมเป็นทวีคูณ เพราะความวิตกกังวลมักเกิดขึ้นเมื่อความคาดหวังระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ไม่มีทางเติมเต็มให้กันได้ หรือสวนทางกัน บุญคุณไม่มี ไม่แปลกเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะเผชิญหน้ากับจุดแตกหักทางความสัมพันธ์ และข้อพิพาทจำนวนมาก เพียงเพราะคุณจ่ายดอกเบี้ยได้ไม่ดีพอ ใช้ความกตัญญูหลีกเลี่ยงปัญหาที่แท้จริง คนรุ่นใหม่มีเป้าหมายที่แน่นอนว่า พวกเขาจะนำชีวิตครอบครัวไปสู่จุดที่คาดหวังอย่างไร แต่กระบวนการไปถึงจุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สังคมไทยติดกับดักความคิดเรื่องผู้สูงอายุ และบ้านพักคนชรา ถูกมองว่าเป็นสถานที่ไร้หวังสำหรับลูกหลานที่ไม่มีปัญญาเลี้ยงดู แต่กลายเป็นว่าผู้สูงอายุจำนวนมากถูกทอดทิ้งในบ้านโดยไม่มีใครดูแล เพราะทุกคนต้องออกไปทำงานกันหมด กลายเป็นความโดดเดี่ยวของชีวิตที่ไม่มีคนรุ่นเดียวให้สนทนา และหากเกิดปัญหาสุขภาพกระทันหัน ก็แทบจะไม่มีใครสามารถจัดการได้ทันท่วงที คุณจะเห็นลูกหลานหลายครอบครัว ใช้เทคนิคส่งต่อ ไม้ผลัดช่วยกันดูแลผู้สูงอายุในบ้านสลับกันไปมา แต่หากคุณเป็นลูกคนเดียว จะทำยังไงล่ะ ผู้สูงอายุในบ้านมักมีรูปแบบกิจกรรมซ้ำๆ และขาดการออกกำลังกาย ทำให้ผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าระยะยาว รู้สึกไร้ค่า และมันจะเลวร้ายกว่าเดิมเมื่อคุณกลับมาเหนื่อยๆ แต่ต้องเผชิญหน้าทางอารมณ์กับคนแก่ที่ไม่ได้ทำอะไรเลย กลายเป็นว่าผู้สูงอายุกลายเป็นพื้นที่รองรับอารมณ์คนในบ้านอย่างถาวร ได้มีหลายวิจัยและหลายชิ้น มองไปในทางเดียวกันว่า ไม่ใช่เรื่องดีและกลายเป็นปัญหาค้างเติ่งในภายหลัง ผู้สูงวัยต้องเรียนรู้วิถีแห่งการออมด้วยตัวเอง เพื่อใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพและการรักษาพยาบาล เพราะเงินประกันสังคมไม่เพียงพอ ต่อให้รัฐบาลเปลี่ยนผ่านกี่สมัย มันก็ไม่มากไปกว่านี้ ผู้สูงวัยต้องวางแผนการเงินและการลงทุนที่ดี โดยเริ่มจากวินัยการออม และการลงทุนด้านสุขภาพ ก็ไม่ควรมองข้าม พ่อแม่บางคนไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองเลย กลายเป็นปัดภาระให้ลูกหลานต้องดูแลทั้งหมด ซึ่งกว่าจะฟื้นฟูสุขภาพเอาภายหลัง ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก เตรียมตัวแก่ไปด้วยกันค่ะ วันหนึ่งพวกเราก็ต้องแก่ และมีลูกหลานสืบทอดเจตนารมณ์ต่อไป มันจึงอยู่ในจุดสำคัญแล้วว่า คุณจะบริหารความสัมพันธ์ระยะยาวกับพวกเขาอย่างไร คุณสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้แก่พวกเขาหรือยัง และคุณเตรียมตัวเองได้ดีแค่ไหน ที่จะมีชีวิตบั้นปลายที่สมบูรณ์ ไม่สร้างความหนักใจให้ใคร สุดท้ายนะคะ ความกตัญญูเป็นสิ่งสวยงาม แต่ไม่ใช่ข้ออ้างในการผลักภาระอันหนักอึ้งให้ใครเพียงคนใดคนหนึ่ง สวัสดีค่ะ